เข้างานวันแรกก็มาสายเลยว่าแต่ทางมันไปทางไหนวะเนี่ยมีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยรีบหน่อยดีกว่าว่าแต่ทำไมแถวนี้มันถึงไม่มีบ้านคนอยู่เลยวะเนี่ยแล้วก็ขับรถมาตั้งนานแล้วนะยังไม่เจอบ้านคนเลยสักหลังที่มันน่าแปลกไปกว่านั้นก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรมันถึงมาตั้งอยู่กลางป่าแบบนี้วะเนี่ย ถ้าดูตาม location ที่เขาส่งมาให้ดูแล้วก็มันก็น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ โอเคมาถึงสักทีฉันว่าฉันรีบไปเข้าเวรต่อดีกว่า คือว่ามีใครอยู่ไหมครับผมจะเข้าไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
เข้าเลยแล้วกันไม่มีใครตอบ นี่น่าจะเป็นโน้ตงานสำหรับคืนนี้แล้วมั้งคงไม่มีอะไรมาก โอเคและงานแรกที่เราต้องทำในร้านนี้ก็คือทำความสะอาดร้านค้าอันดับแรกเลยนะเราต้องมาหยิบม็อบก่อนฉันต้องมาทำความสะอาดกะดึกดึกดึกอะไรขนาดนี้เนี่ยอะไรเพิ่งเห็นว่ามันไม่มีหน้าใครมาขี้ไว้ตรงนี้สกปรกจริงๆเลยเพื่อนร่วมงานก็หายตัวไปต้องขับรถมาแต่ไกลเพื่อมาทำงานดึกนี่อะไรเนี่ยเม็ดทรายอยู่อะไรในร้านค้าวะใครมันเอาทรายแมวมาทิ้งไว้ตรงนี้โอ้ผงแบบนี้ผงคุ้นๆถูไปนี่กลิ่นลอยเลยควันลอยลอยเลยคนก็ลอยอันต่อไปคือถอดถังขยะออกน่าจะแปลว่าทิ้งถังขยะปะเอาออกไปยก2อันไม่ได้หนักเกินสอนฉันทิ้งขยะทีร้านอะไรมาตั้งอยู่กลางป่ากลางเขาเนี่ยถามจริงจะไม่สามารถไปต้องย้อนกลับโอ้นี่ไงที่ทิ้งขยะ กด E เฮ้ยอย่าบอกนะมันเข้าหลังร้านได้ โอ้ my god แม่งเข้าหลังร้านได้รู้งี้หลังร้านตั้งแต่แรกแล้วเสียงอะไร เสียง เฮ้ย แรคคูนที่ทำให้ฉันกลัว <laughs> แรคคูนบ้านป้าแกเสียงงี้ปิดประตูตรวจสอบกล้องเก็บประตูปิดการแปลไทยสุด epic loading วิสัยทัศน์ในเวลากลางคืนเดี๋ยวนะหน้าไม่ใช่เบคอนนี่มันหลอก เดี๋ยวเฮ้ยมีคนเข้าร้านแป๊บนึง ต้อนรับพนักงานก่อน สวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีครับพี่เลือกนานซะด้วยห้องนี้อะไรเนี่ย ห้องน้ำ โอ้โห ติดขนาดนี้ เป็นพี่ก็ไม่เข้านะน้องเช็คบิน สวัสดีเพื่อน โหยลูกค้ารายใหญ่ ฉันจะเอานี่ไปเท่านั้นได้เลยพี่เดี๋ยวผมกินง่ายนายต้องจ่าย17เหรียญนะเพื่อนโอ้ฉันลืมกระเป๋าเงินฉันจ่ายทีหลังได้ไหมโอเคแต่ต้องจ่ายทีหลังไม่คุณต้องจ่ายตอนนี้นายนี่มันไม่น่าไว้ใจไม่ได้คุณเป็นคนแบบไหน ฉันจะจำไว้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนอ๋อ แล้วอะไรอ่ะมันไปยืนกวักอะไรแถวนั้นมีรถคันหรูแต่ไม่มีตังค์จ่าย ต่อไปก็วางผลิตภัณฑ์ จัดของสินะอุ้ย ไอติมแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า อะไรไม่รู้แต่จัดก่อนแล้วกันโอ้นี่ไงมีที่ยืนแบบโอ้โห GTA แซนเรียบร้อยจะบอกนะ ต้องวางให้ครบคือแบบไม่มีกล่องใส่ให้ผมเหรอพี่โอ้ตรงนี้มีตู้เซฟด้วยว่ะขโมยแล้วกลับบ้านอะไรดีมันสั่งงานเยอะเป็นบ้าเลยไอ้หัวหน้าเนี่ยก็มาเป็นเจ้านายแล้วทำอะไรก็ได้กันวะ ใช่จัดของไม่เสร็จสักที เดินวนประมาณ3รอบละขอสักอย่างหนึ่ง ที่ทำ เฮ็ดหยังไอ้สงสัยอยากกินตุ๊กแกไอ้ เจ้าเฮ็ดหยังอยู่ตรงกินขึ้นเหมือนฤดูใบไม้ผลิการแปลสุด epic อุ้ยมีเนื้อวากิวอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนะเราไอติมกับเนื้อมาแช่รวมกันแบบนี้มันก็คาวดิ ตึงดึง อู้บรรยากาศสดชื่นจริง เฮ้ย อ๋อเสียงประตูปิดตกใจหมดได้เวลามาดูกล้องวงจรเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็ยังเงียบ ปลอดภัย อุ้ย แสบหู เสียงอะไรวะพอดีพี่เป็นคนไม่กลัวผีอะน้องมาวางต่อขออีกรอบได้ไหมแบบจุกๆเลยขออีกรอบอะ จริงๆนะขอบอกตรงๆเลย เสียงประตูนี่แม่งน่ากลัวกว่าเสียงเองอีกการมาเฝ้าร้านในยามวิกาลอย่างงี้มันจะได้สักกี่บาทกันเชียววะเก็บ ครบ เอา นึกว่าจะมีอะไรโผล่มาซะอีกไม่มีวะเฮ้ยผิดคาดปกติเกมผีมันต้องมีส่องหน่อยดิ กล้องวงจรปิดไปดิเปิดทำไมไหนโอ้มันจะมีคนเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยลูกค้ามา yo you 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 welcome welcome come in come in come in เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้ลูกค้าใส่เสื้อสีเหลืองสลิมปะเนี่ยโอ้น่าจะแก่แล้วป้าผมช่วยหยิบของป่ะอย่าแตะต้องตัวฉันนี่อะไรเนี่ยรู้ป่ะมาม่าพวกนี้ผู้ชายกินได้นะครับแต่ผู้หญิงกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นมาม่าครับไม่ใช่มาม่าครับเฮ้ยป้าเมื่อไหร่จะซื้อเสร็จวะเนี่ยแตะแม่งรอบนึง get out get out ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปครับป้าผมไม่ให้ไปครับ <laughs> ไม่ให้ไปแล้วมันเปลี่ยนไปซื้ออย่างอื่นทันทีเลยนะมันพืชหรอป้าเดี๋ยวคิดตังค์ให้ทำไมทุกอย่างถึงแพงจะไปรู้เหรอป้าผมไม่ใช่เจ้าของร้านผมเป็นแค่พนักงานคุณเป็นลูกนอกสมรสออกไปเลยไปพูดอย่างเงี้ยโอเคในร้านคงไม่มีอะไรคงจะปลอดภัยไปสักครู่หนึ่งอุ้ยอากาศมันดีจริงๆอยากจะโดน jump scare นี่เดินล่อตีนขนาดนี้ไม่มี jump scare จริง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีห้องน้ำอยู่ ฉันว่านะห้องน้ำมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย อาจจะเอตัวเอง แม่งผิดหวังอีกละไหนๆก็สงบสุขละหลังร้านก็น่าจะต้องปิดสักแป๊บหนึ่ง คงไม่มีอะไรมาก ปิด ทีนี้มาดูหน่อยซิว่าฉันสามารถจัดการอะไรกับร้านนี้ได้บ้าง อย่างแรกเลยคือไอ้ตู้เนี่ย เล็งมานานละมีโอกาสจะโดไปตั้งหน่อยดูกล้องวงจรอีกเวลาดูกล้องวงจรลูกค้าชอบมาน่าจะเป็นวิธีเรียกแขก โอ้เสียงกล้องวงจรมันน่ากลัวจริงๆเฮ้ย เมื่อกี้อะไรไม่นะ อ่าฮ่า อะไรเป็นไร ผมมีนะ มาดิ มาอ้าวไฟไหม้ นึกว่าเอาไปทุบหัวผีแม่งไฟไหม้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันไหม้ได้ไงวะถังขยะฉีดสงสัยมันมีคนสูบบุหรี่แล้วก็แบบโยนทิ้งถังขยะมันก็เลยไปติดไฟ ไฟไม่ดับ ต้องดับไฟดับไง ฉีดระยะไกลฮะฉีดแบบไกลๆ ดับดีอ่าฮะไม่ดับจริงๆด้วย แย่ละมันต้องโยนลงไปทั้งถังไปนี่ เฮ้ยไฟไม่ดับจริงๆไฟไม่ดับ ต้องเดินฉีดหรอ ฉีดให้ทั่ว โอ้ยฉีดไฟ มัน ไฟโอ้ยบักขยะสามารถติดไฟได้ต้องดับไฟ How วิธีการดับไฟของคุณ สอนฉันทีเฮ้ยไฟไม่ดับชิบหายแล้วไฟไม่ดับต้องไปหาอย่างอื่นแทน ต้องไปหาน้ำมีน้ำเป้าแถวนี้ มีไหมน้ำโอ้มันกล่องอะไรมันขวางทางตรงนี้มัน จะบอกแล้วมันสร้างมาเพื่อไม่ให้ดับไฟเพื่อที่ให้เราเข้ามาตามหาอะไรหรือเปล่า แล้วกล่องนี้มันมาบังตอนไหนวะเนี่ย ดับไฟดับไฟไอโนบุก็ไม่อยู่ไม่รู้มันไปหายหัวอยู่ที่ไหนแล้ว ทิ้งหน้าที่ภาระไว้ให้เราคนเดียว ก็คือมันจะไม่ดับให้เราว่างั้น อ่ะฮะ อ่าฮะ หรือว่าเราพลาดอะไรหรือเปล่าดับเถอะ please ขอร้อง มันไม่ดับจริงๆเว้ยใครก็ได้ช่วยด้วยไฟไม่ดับเฮ้ยไหนดูกล้องหน่อยดิ อาจจะต้องมาดูกล้องนะ แบบดูกล้องก่อนไฟดับเงี้ย เอ้ยนายต้องดูกล้องก่อนนะอะไรประมาณนี้โอ้นี่ไงเห็นไฟไหม้แล้ว เปิด night mode เอ้ย โอ้ Jesus โอ้ my god พระเจ้าโอ้โหเต็มร้าน เต็มร้านเลยพี่ เชื่อผมปะ ปึ๊บอาจจะ มาดิ มาดิ มา มาดิ มาดิไม่กลัวมา come on ฉีดเลยได้ปานหมอกปานหมอกดับได้ยังรู้สึกจะไม่ดับโอ้ my god ยังเล่นไม่เท่าไรเลยเกมแม่งพังไปแล้วแย่จังเลยเราพลาดอะไรวะเนี่ยนี่ต้องดูโพยนิดนึงไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเราจริงๆไฟแม่งบั๊ก เกมบั๊ก ดับไฟไม่ได้ ชิปหายละ ร้านไหม้เรียบร้อย แบบนี้ต้อง Alt F4 ฮะโอเคไปละบาย <laughs> ไฟแม่งไม่ดับชิบหาย